บทที่50ใกล้ฤดูเก็บเกี่ยว ซีหยุนชุนเห็นพี่สาวเงียบไปจึงเอ่ยเสริมขึ้นว่า แม้จะเป็นเมียรองแต่ก็เป็นเมียรองของท่านเจ้าเมือง วาสนาดีกว่าเมียของตระกูลอื่นไม่รู้กี่เท่า ข้าถึงได้บอกน้องหยุนซิ่วไม่ได้น่าสงสารเลยแม้แต่น้อย สตรีนางหนึ่งแต่งเข้าบ้านในฐานะลูกสะใภ้แต่ผ่านไปไม่นานก็เปลี่ยนมาแต่งงานกับบิดาสามีแทน เรื่องนี้ย่อมเป็นตาบาปไปชั่วชีวิตของซีหยุนซิ่วเลยทีเดียว ชื่อเสียงของนางถูกทำลายจนย่อยยับ ซีหยุนจือมองหญิงสาวตรงหน้าที่ทำหน้าเหมือนทองไม่รู้ร้อน ช่างใจดำอำมหิตเหลือเกิน ก่อนหน้านี้อีกฝ่ายกับซีหยุนซิ่วมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเพียงใด แต่พอเกิดเรื่องขึ้น ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ แม้แต่ถ้อยคำที่แสดงความสงสารสักคำ ก็ยังไม่มี ซีหยุนจือรู้สึกขอบคุณที่ก่อนหน้านี้ตนไม่ได้มีความสัมพันธ์ฉันพี่น้องกับสตรีเหล่านี้ เพราะหากต้องมีพี่น้องเช่นนี้ นางขอเป็นคนไร้ญาติขาดมิตรยังดีเสียกว่า เจ้าเมืองหลู่ซิ่วกำลังจะแต่งฮูหยินรองและสตรีผู้นี้ยังเคยเป็นลูกสะใภ้ที่เพิ่งแต่งเข้าจวนเมื่อ4 เดือนก่อน ข่าวนี้เป็นเรื่องโจษจันไปทั่วเมืองลั่วหยาง กลายเป็นประเด็นสนทนาที่บรรดาชาวบ้านต่างกล่าวถึงเพื่อยืนยันว่าตนไม่ได้ตกข่าว ซีหยุนจือคิดว่าการที่ใต้เท้าหลูยอมเสื่อมเสียชื่อเสียงเอาลูกสะใภ้มาเป็นเมีย มีหนำซ้ำยังแต่งให้เป็นฮูหยินรองอย่างเปิดเผย คงเพราะต้องการตัดปัญหาเรื่องของซางซู่เอ๋อและโจซื่อ เพื่อจะได้ไม่มีใครมาคุกคามตระกูลหลูได้อีก เมื่อเป็นอย่างนี้ตระกูลสีเองก็คงจะหมดหนทางขู่เข็นใดๆแล้ว ในตอนแรกนางก็เดาไม่ออกว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ทว่าตั้งแต่ซีหยุนชุนเข้ามาทำดีกับตน อีกฝ่ายก็มักหาเรื่องมาที่ร้านหนานเป่ยทุกวัน พร้อมกับนำข่าวสารมาเล่าให้ฟังด้วยท่าทีเย้ยหยัน อาสะใภ้สี่ร้องไห้ทั้งวันจนไม่เป็นอันทำอะไร ถึงขนาดไปร้องไห้ต่อหน้าท่านย่าเลยนะเจ้าคะ ส่วนท่านย่าก็ให้อำนาจอาสะใภ้ห้าในการตัดสินใจ พอได้รับอนุญาตอย่างนั้น นางก็รีบจัดการทันทีเลยเจ้าค่ะ อาสะใภ้ห้าไปที่จวนเจ้าเมืองเพื่อขอให้ใต้เท้าหลูเลิกกับภรรยาแล้วแต่งตั้งซีหยุนซิ่วเป็นเมียเอก ซีหยุนจือคิดเงินอยู่ที่โต๊ะบัญชีพอได้ยินซีหยุนชุนพูดอย่างนั้นก็เงยหน้าขึ้น ถามอย่างประหลาดใจว่า แล้วตระกูลหลู่ว่าอย่างไร ซีหยุนชุนหัวเราะเบาๆ <laughs> จะว่าอย่างไรได้ล่ะเจ้าคะ ที่อาสะใภ้ห้าพูดไปกลับไร้ประโยชน์ตระกูลหลู่จะยอมตกปากรับคำได้อย่างไร การที่ใต้เท้าหลู่แต่งงานกับลูกสะใภ้ตัวเอง แม้จะเป็นเรื่องน่าอับอายขายหน้า แต่ก็ทำให้หมดปัญหาเรื่องฉาวโฉ่ในบ้าน แต่ถ้าต้องมาเลิกกับเมียเอกอีก ก็คงไม่รู้ว่าจะลอยหน้าลอยตาอยู่ในเมืองลั่วอย่างได้อย่างไรแล้ว พอคิดตามก็จริงอย่างที่ซีหยุนชุนพูด ซีหยุนจือจึงก้มหน้าก้มตาคิดบัญชีต่อ ในขณะที่อีกฝ่าย ยังพูดเจ้ยแจ้วต่อไปอีก แต่คนอย่างอาสะใภ้ห้าท่านกับข้าก็คงรู้ดีพอๆกัน ว่าไม่มีทางที่นางจะยอมเสียเปรียบใครแน่ๆ เมื่อถูกปฏิเสธเรื่องที่ขอ พอกลับมาถึงบ้านก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ สุดท้ายอดรนทนไม่ไหว ออกไปขวางทางหลูฮูหยินที่กำลังจะไปวัด แล้วยืนด่านางอย่างสาดเสียเทเสีย ทำเอาหลูฮูหยินร้องไห้จนต้องรีบขับจวน จากนั้นก็ไม่กล้าออกไปวัดอีก ซีหยุนจือได้ฟังที่ซีหยุนชุนเล่าจนจบ ก็ยิ้มเล็กน้อยกล่าวอย่างไม่ใส่ใจว่า นี่แหละอาสะใภ้ห้าตัวจริง ถึงปากซีหยุนจือจะพูดอย่างนั้นแต่ใจกลับคิดอีกอย่างนั่นเพราะนางเคยพบกับใต้เท้าหลู และรู้ว่าเขาเป็นคนปากปาใส น้ำใจเชือดคอเพียงใด ส่วนหลูฮูหยินการที่นางอยู่ในตำแหน่งฮูหยินใหญ่ ของตระกูลหลูได้ย่อมไม่ธรรมดา คงไม่ใช่เพราะมีความเป็นศรีภรรยาหรือจงรักภักดีต่อสามีเพียงอย่างเดียว ซางสู้เอ๋อคิดว่านางอ่อนแอรังแกได้ง่ายจึงเข้าไปหาเรื่อง แล้วตั้งตัวเป็นศัตรูกับนาง หารู้ไหมว่าตนเองนั่นแหละ ที่จะพ่ายแพ้อย่างราบคาบ คงไม่พ้นถูกบทขยี้จนย่อยยับในศึกนี้ เมื่อเข้าฤดูเก็บเกี่ยวในช่วงเดือน 7บ้านตระกูลปู้ก็ถูกล้อมด้วยผืนนา ที่มีข้าวเหลืองอลามบนเนื้อที่กว่าพันชิง ยามนี้ข้าวที่กำลังออกรวงพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว ลุงฝูกับลุงเยี่ยนเข้ามารายงานพร้อมใบหน้าที่กล่ำแดด ซีหยุนจือเดินตามหลังท่านลุงทั้งสองไปด้วยความดีใจ แล้วพบว่ารวงข้าวในนาโน้มลงเล็กน้อย ข้าวแต่ละเม็ดอวบอ้วนสมบูรณ์ รออีกสัก 2-3 วันก็เก็บเกี่ยวได้แล้วขอรับ ถึงตอนนั้น จะได้ข้าวที่ดีเยี่ยมทีเดียว ลุงฝูทำนามาทั้งชีวิต แต่ไม่มีครั้งไหนที่ทำนาบนพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้ เขาจึงเฝ้ารอวันแห่งการเก็บเกี่ยว อย่างใจจดใจจ่อ ในที่สุดวันที่เขารอคอย ก็มาถึงจึงรีบบอกนางด้วยความตื่นเต้น ซีหยุนจือมองนาข้าวที่กว้างสุดลูกหูลูกตา ในที่สุดนางก็วางใจได้เสียที เพราะไม่มีความรู้เรื่องการทำนามากนัก นางจึงคอยแต่กังวล ว่าถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาจะทำอย่างไร หรือหากข้าวไม่ออกรวงจะทำอย่างไร มาวันนี้เห็นผลผลิต ออกมาเป็นรูปธรรมก็อดดีใจไม่ได้ การจะเก็บเกี่ยวข้าวบนผืนนาที่มีเนื้อที่มากขนาดนี้ ย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย ครั้งนี้จะเรียกทหารที่ค่ายมาช่วยอีก ก็คงไม่ได้ หรือต่อให้ทหารทั้ง80คนที่เหลือ ก็ยังไม่เพียงพอต่องานที่ใหญ่ขนาดนี้ โชคดีที่นางบอกพวกรับจ้างใช้แรงงานในตลาด ไว้ว่าให้มาช่วยเก็บเกี่ยวข้าว กอบกับชาวบ้านในหมู่บ้านลุงฝู ที่มีราวๆ70หรือ80คน พอรวมกันก็คงมีจำนวน100กว่าคนน่าจะได้ ที่นาผืนใหญ่ขนาดนี้ หากมีคนลงงาน100กว่าคน ก็ต้องใช้เวลาหลายวัน หากโชคไม่ดีเจอฝนตก ก็ต้องรอไปอีกสักพัก ดังนั้นการวางแผนการเก็บเกี่ยว หากเริ่มได้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี เมื่อซีหยุนจือเข้าไปที่ร้าน นางก็ให้ลูกจ้างไปถามคนใกล้ตัวว่า มีคนสนใจจะทำงานหรือไม่ หากมีให้ลงชื่อที่ร้านหนานเป่ย แล้วนางจะนัดเวลาอีกครั้ง หญิงสาวคำนวณแล้วว่า ถ้าจะเก็บเกี่ยวให้เสร็จภายใน1วัน จะต้องมีคนอย่างน้อย500คน ต่อให้มีคนมาลงชื่อที่ร้านเกิน500คนแล้ว ก็ต้องเผื่อไว้สำหรับคนที่อาจจะมาไม่ได้ในวันที่ทำงานจริง ซึ่งคาดว่าคงมีราวๆ สัก50 ถึง 100คน ขณะที่นางกำลังกังวลใจอยู่นั้น ซีหยุนชุนก็มาหาที่ร้าน และนำข่าวน่าประหลาดมาบอก นางบอกว่าได้นำเรื่องของซีหยุนจือไปเล่าให้สามีฟัง ไต้เท้าหยางจึงตัดสินใจให้บ่าวไพร่ในศาลไปช่วยนางทำงาน แม้ซีหยุนจือไม่อยากจะรับความปรารถนาดีจากอีกฝ่าย แต่ซีหยุนชุนกลับบอกว่าไต้เท้าหยางได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่รอคำสั่งของนางเท่านั้น ในเมื่ออีกฝ่ายเสนอตัวขนาดนี้ ซีหยุนจือจึงยากจะปฏิเสธ เย็นวันนั้นซีหยุนจือกลับไปเล่าเรื่องให้ปู้ฐานฟัง เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงเรียบ ในเมื่อเขาอยากจะช่วย ก็ให้มาช่วยเถิด เพราะคนของข้าก็ไม่ได้มีมากมายนัก แม้ปู้ฐานจะอนุญาต แต่นางก็ยังกังวลใจ เพราะคิดเสมอว่าที่ใต้เท้าหยางทำแบบนี้ ก็เพื่อเอาใจสามีของตน ไม่ว่าพวกเขาจะมีแผนอะไรนางก็ไม่กลัว แต่ที่นางกังวลที่สุด ก็คือพวกเขาจะมาลำเลิกบุญคุณกับสามีของนางในภายหลัง ถ้าเป็นอย่างนั้นจะไม่เป็นการเพิ่มภาระให้กับสามีนางหรอกหรือ วันแห่งการเก็บเกี่ยวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ คนงานที่หาได้มีเพียง200กว่าคน ซึ่งไม่เพียงพอต่อการลงงานครั้งนี้ ซีหยุนจือก็ไม่อยากเพิ่มภาระให้กับสามี จึงได้แต่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ โดยที่ยังไม่ได้ตกปากรับคำกับซีหยุนชุน วันที่6เดือน9วันนี้นางตกลงกับลุงฝูว่าจะทำการเก็บเกี่ยว แต่นางยังหาคนได้เพียง300คนเท่านั้น ซีหยุนชุนเข้ามาที่ร้านหนานเป่ยตั้งแต่เช้าตรู่ อีกฝ่ายนำชุดกระโปรงมาชุดหนึ่ง แล้วบอกว่าต้องการให้ช่างปักผ้าของทางร้านปักดอกไม้ลงบนชุดนี้ให้ หลังจากนั้นสักพักอีกฝ่ายก็ถามถึงคนที่ไปช่วยเกี่ยวข้าวว่ามีเพียงพอหรือไม่ แต่ซีหยุนจือยังไม่ทันได้ตอบ ก็มีคนเดินเข้ามาในร้านท่าทางราวกับเป็นพ่อบ้านของตระกูลใหญ่ พอซีหยุนชุนเห็นเข้า ก็ลุกขึ้นยืน แล้วคารวะท่านผู้นั้นอย่างมีมารยาท ท่านหมานั่นเอง ขอคารวะเจ้าค่ะ คนผู้นี้เป็นพ่อบ้านในจวนเจ้าเมือง นามว่าหมาเทา เขาเป็นพ่อบ้านคนสนิทของเจ้าเมืองหรูซิว คอยทำหน้าที่ประสานงานให้กับใต้เท้าหลูมาโดยตลอด วันนี้เขามาถึงร้านหนานเป่ยด้วยตัวเอง ไม่รู้ว่ามีธุระอะไร เมื่อเห็นว่าคนที่ทักทายเป็นฮูหยินของรองเจ้าเมือง หมาเทาก็รีบทำความเคารพ แล้วทักทายกลับ หยางฮูหยินมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรขอรับ ซีหยุนชุนยิ้มอย่างเหนียมอาย พลางชี้นิ้วไปที่ทางซีหยุนจือ แล้วบอกว่า ที่นี่เป็นร้านของพี่สาวข้า ข้ามาอยู่ที่นี่ แล้วแปลกตรงไหนหรือ หมาเทาเข้าใจทันที โอ้โอ้ใช่ใช่ขอรับ ข้าไม่น่าถามเช่นนั้นเลย พูดจบก็หันไปทางโต๊ะบัญชี ทำความเคารพซีหยุนจืออย่างนอบน้อม คารวะปู้ฮูหยินขอรับ ซีหยุนจือยิ้มต้อนรับอย่างจริงใจ ท่านมาไม่ต้องมากพิธีหรอก ท่านมาที่ร้านข้ามีธุระอะไรหรือ หมาเทายิ้มน้อยๆบอกกับนางว่า นายท่านสั่งให้ข้ามาบอกฮูหยินว่า ท่านเตรียมคนไว้500 คน จะให้ไปช่วยเกี่ยวข้าวในวันนี้ขอรับ ซีหยุนจือได้ยินดังนั้น ก็อึ้งไป
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ